สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับผมบ่าวซิดครับ มื้อนี้มาพร้อมกันกับสาวเจี๊ยบเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านนำเด้อที่บ่าวซิดบ่ได้เฮ็ดคลิปลงครับ เนื่องว่าติดภารกิจหลายอย่างอยู่ครับ มื้อนี้มาบรรยากาศก็ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มาพร้อมกันกับสาวเจี๊ยบครับ นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ครับ มืดฟ้ามัวดินอยู่ครับ นี่ครับ มาพร้อมกันกับสาวเจี๊ยบครับ
ค่ะ
มาสอนครับมื้อนี้ มาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าเป็นตาได้อยู่บ่ครับมื้อนี้ก็ได้
สิได้หยัง
บรรยากาศของหนองมื้อนี้ก็หนาว
มาเด้อพี่น้อง มาหนาวนำเดียว
หนาวได้มื้อนี้ฮะ
มาลงหนองหนาวนำกันเลยค่ะ
ยังได้ก็เข้ามาให้กำลังใจบ่าวซิดแหน่เด้อครับพี่น้อง กับสาวเจี๊ยบสองคนครับมื้อนี้
ทางที่เป็นสั้นเนาะ
มันเป็นหนองเลิกได้อยู่นี่แต่เก่าฮะ ปลากุ้งเหนี่ยวหลายอยู่ นี่มันแห้งแมงดาก็สิได้อยู่นี่ นี่ เออ น้ำมันยังกว้างซื่อๆดอก
พอได้อยู่ติ
มื้อนั้นได้สี่โตหนองนี่
หนองนี่เด้อ
ได้สี่โต หนองน้อยๆนี่หม่องนี่ก็มีนี่หนองนี่
แล้วเราต้องส่องไปทางพุ้น ไปหาปลาไป
ไป
กุ้งก็สดๆ
อัปเดตขยังอีกรอบนึง
กุ้งก็สดๆซะพุ้นพี่น้องเอ้ย ดองพลาบๆ
พอดีสวยๆครับ
ดองพลาบ
ๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศหม่องหาครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มากัน ไม้เก่าไม้เดิมแหละ แต่ว่าน้ำแห้งลงหลายครับ แต่ละหนองมันพอได้เก็บพอได้หาอยู่ครับ แต่เนื่องด้วยว่าช่วงนี้ฝนตก อากาศมันหนาว คนก็เลยบ่ค่อยมาครับ แต่ที่บ่าวซิดมาล่าสุดผู้เดียวนั้น สองมื้อก่อนนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เอฟซีหลายครับ เต็มหนองเลยครับ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศของมื้อนี้ครับ หมายใดเด็ดบ่าวสิทธิ์สิพาลุยครับ ช่วงนี้ก็ได้ บรรยากาศของมื้อนี้ครับ เป็นป่าเลยพี่น้อง เป็นป่าหนาม ช่วงนี้มันยังบ่ทันใหญ่ครับ หนามนี่ก็ได้ สาวเจี๊ยบเพิ่นยังเสียดายหนองนี่อยู่ครับ หาแบบนี้ถ้าผู้ใดแฮงบ่ถึงก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าการแข่งแบบนี้หั่นอาจเฮ็ดให้เกิดอาการเวียนหัว มึนงง แต่นี่บ่าวสิทธิ์กับสาวเจี๊ยบนะ หาแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ประจำครับ
ชินซะแล้ว
นี่เป็นวิถีชีวิตอีสานแบบบ้านๆครับ ยามแลงแบบนี้ครับ หากินตามฤดูกาลครับ บ่าวสิทธิ์ก็ได้ พอบ่ ไหน
เอฟซีมาสอนนำ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาสอนปลาผักแพวครับตอนนี้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย สี่คนมื้อนี้ รวมทั้งบ่าวสิทธิ์
โอ้ย แมงกะเต่า
ผู้หนึ่งอะไทบ้านบัวนะ
แขก แม่นบ่แขก แขกมาแต่บ้านบัว
มาไปเยี่ยมกระยังเขาเจ้าก่อน เป็นจั่งใดมื้อนี้
เยี่ยมดู
ใช้ได้ เบิ่งดูกระยังฮะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูครู นี่ครับ เหนี่ยวปลากุ้งครับ ทางหลังนี่คือหมากหอย
หอยเชอรี่ค่ะ
<laughs>
เอาหอยเชอรี่นำ มีหอยเชอรี่เก็บเอาหอยเชอรี่ค่ะ
บ่าวซิดจะหามาฮอดครับ สองคนนี้มาฮอดก่อนแล้ว
ค่ะ มาก่อนเพิ่นค่ะ
ก่อนเริ่มน้ำแล้ว
ใส่ได้ยังแน่มื้อนี้ อ๋อ นี่ครับ เหนี่ยวกุ้งแมงม่วง สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แมงดาได้จักโตมื้อนี้
แมงดากูได้สองเนี่ย ได้ตัวหนึ่ง
หมานแล้ว หมานแล้ว <laughs> ถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใด บ่าวซิดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่าวซิดบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้ดีครับ ติดภารกิจหลายอย่างพร้อม ทำงานส่วนตัวพร้อมครับ
ถึงแมงดากูสิฮ้องเพลง
มีแต่คนลุ้นนางเอกครับมื้อนี้ <laughs> ผู้ใดก็ลุ้นนางเอกครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกครับพี่น้อง ตกแฮงนะ อึ่งออกแล้วช่วงนี้ฮะ ท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้ครับ ถ้าสนใจอึ่งก็ตลาดกุดบากเด้อครับ <laughs> น่าสิมีอยู่มื้อสองมื้อนี่แหละครับ อึ่งก็ได้ จักสิพอบ่ คนก็ต้องการหลายอยู่ครับ อึ่งออกใหม่ครับ ราคาก็อยู่ประมาณราคาอยู่ที่ 350 ครับ 350 หรือ 300 ประมาณนี้แหละครับ แต่เป็นอึ่งเผาเด้อครับ <laughs> อึ่งปากเป็ด เขาเอิ้น นี่ครับ
คือกันแน่กับผัวข่อย วัดยังเว้าเยอะอยู่ เนี่ยมันเป็นราคา ราคาเดี๋ยวไปเอา
เมื่อย เมื่อย เมื่อย
คือดิเพิ่นเมื่อย เพิ่นบ่สนใจหยังสักอย่าง
ต่างคนก็ต่างเก็บอยู่ครับตอนนี้
มาเพิ่นว่ากินแล้ว ตาย มาโทรมาบอก ไปก้านมา 5 ทุ่มแล้ว
มื้อนี้บรรยากาศการสอนนี่ก็มีการโชว์เรื่องกันพร้อมครับ <laughs> นี่แหละครับ ถ้ารวมทีมกันแล้วก็สภาพนี้ครับพี่น้อง ผู้นี้ก็ยายแกบ ผู้นั่นก็ป้าตีบ อันนั้นก็สาวเจี๊ยบครับ สามคนนี้ครับ
แต่สาวจริงๆ อะ
ส่วนบ่าวซิดเป็นมือกล้องครับ
ประมาณแมงดาพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นนี่แหละ มันบ่โซ่แมงดาก็ได้ มันอยากออกกล้องเลย ยกออกมาตะกอบ
<laughs>
อันนั้นไปหาหยังน่ะ โอ้ย เขามีคู่มีคีบมาต้องถามข่าวหาเขาหรอก ฮะ เขามีคู่มีคีบแล้ว บ่ต้องถามข่าวหาเขาหรอก เป็นไง ไข่หมดบ่
การซ่อนมื้อนี้ก็สภาพนี้ครับ แต่ละคนก็ออกแฮงพอไผพอมันครับ
อ้าว มันตกไปเสียหอยอันนี้
อ้าว
อ้าว เอาหน่อยๆ กันนะ อ้าว นี่
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าครับมื้อนี้
เก็บปนกันเลยค่ะ มันยังก็เก็บเศษนำกัน กินได้เบิดค่ะ คนอีสานนะ
ใช้ได้ถืกยัง
นี่ นี่เด่น เหนี่ยว นี่เด่น
เหนี่ยว ถืกรอบละบ่หลาย รอบละโตสองโตนี่แหละครับ
เก็บเอาค่ะ
เหนี่ยวกุ้ง
เต่าที่บ่ออกโทรศัพท์ เต่าออกข้างหลังบ่แม่นแมงม่วง
สภาพการของมื้อนี้หนาวก็ต้องทนครับ บ่สู้ก็อดตาย
มาเด้อค่ะเด้อ มาซ่อนตากฝนนำกัน ฝนพอรินพอปล่อยๆ นี่แหละค่ะ หนาวได้จักหน่อยก็อดเอา มา มา มาเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศหนาวๆ
เฮ้ย เข้าปากกู
มันหยัง
พี่น้ำ
ห่ามึงเอ้ย กูตื่นเบิด กูนึกว่าปลาโดด
น้ำเข้าปากเต็มที่เลย
ให้พี่น้องชมบรรยากาศการหาเอาครับมื้อนี้
วิถีชีวิตบ้านป่าบ้านดงค่ะ
วิถีชีวิตของบ้านป่าบ้านดงของคนกุดบากนี่แหละครับ หากินตามฤดูกาลครับ
อีกจักหน่อยก็เห็ดละโงกออก อาจจะได้ไปถ่ายเห็ดละโงกให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก
<laughs>
อดเอา
ตอนนี้เห็ดละโงกยังบ่ออกค่ะ
ว่าเว้าถึงเห็ดละโงก เมื่อวานนี่ขึ้นไปทางเทิงพุ้น เห็นเห็ดอยู่สองดอก ยังบ่แน่ใจว่าเห็ดหยัง
เบิ่งอยากเบิ่งคลิปก็ได้
เห็นอยู่สองดอกเมื่อวานนี่เห็ดฮะ
ซ่อนถ่าเด้อพี่น้อง
คาดว่าสิเป็นเห็ดเผิ้งทามบ่ เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้เบิ่งคัก มื้อนี้ไปลืมเลย
ออกแต่วันนี้ฝนตกแล้วมองคือเอาค่ะ
การซ่อนนี่คือบ่ได้เรียงหน้าซ่อนคือบ้านอื่นในบ้านกุดบากนี่พี่น้อง
เอาไปไปมันตาม
ไปไผไปมันตามอำเภอใจเฮานี่แหละ หมานไผหมานมันครับ หมานน้อยหมานหลายก็เฮานี่ละหา
อยู่นำเผยว่าเผยสิหย่ำ สิหย่ำสิถืกแฮงค่ะ จังหมาน ผู้ใดถืกค่อยได้หน่อย ผู้ใดถืกแฮงได้หลายจ้ะ
<laughs>
แฮงเยอะได้เยอะ
จ้า
แฮงน้อยได้น้อย
บ่คิดบ่ได้ดอกค่ะ บ่คิดนี่ เอ้ย มือสมังค่ะ
สอกินเรียบ
อันนี้ลูกกระจิบลูกกระจอกมันค่ะ
คือค่อยให้แกบเอาแห้งๆ
แห้งจังเงากระสอบ ข้าให้ ข้าไม่ก็ได้สอบถึงรถแล้ว
ได้แมงม่วงค่ะ
เห็นก็จะมึงมาแล้วเห็นม่วงก็สูง
อย่าแล้วเพิ่นได้แมงดา
สามคนซ้อนพร้อมกันเลยบาดนี้ เอ้า ต่างคนต่างยกเคิงขึ้นแล้วบาดนี้
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ หาเบิ่งยากได้พี่น้องเอ้ย แบบนี้ฮะ
อยากลงมือแล้ว คันเกี่ยวมาถึงละ
แทนมึงสิไปใส่ปากเที่ยวนี่ ควรนี่ มีหม่องไป
มื้อนี้ก็ฝนตกครับพี่น้อง ว่าขึ้นมาจากหนองแล้วครับ ตอนนี้กำลังสิเมือครับ ฟ้ากับยายแกบลาวเมือก่อนแล้วมื้อนี้ เพราะว่าลาวหนาวครับ สอนอยู่ดีๆ ฝนพัดตก ขนาดเขายังบ่เห็นเลย ภูเขายังบ่เห็นเลยครับพี่น้องนี่ บรรยากาศของมื้อนี้ครับ เพราะว่ามื้อนี้คาดบ่ถึงว่าฝนสิตกครับ มาแล้วก็ได้ครับ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ ฝากกดติดตามแนะนำให้นำแหน่ครับ ท่านผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวซิดมาตลอดครับ ขอบคุณครับ ผลงานของมื้อนี้ครับพี่น้องนี่ครับ ได้แมงดาสามโตครับมื้อนี้ นี่ครับตัวหนึ่ง ได้แมงดาสามโต ก็ได้เหนี่ยว ได้ปลา ได้กุ้งครับ มื้อนี้ก็ได้ มามื้อนี้เป็นฝนตกครับ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวซิดก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ